โอ้โห ก็ต้องบอกว่าน่าจับตากันทั้ง 49 ท่านค่ะ ให้ดิฉันเลือกลูกรักลูกชังเนี่ยก็คงจะไม่ได้ค่ะ ก็ต้องบอกว่ามันเข้มข้นเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ รอบนี้เปลี่ยนวิธีการเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้จะเป็นการอภิปรายงบประมาณตัวเลขเยอะๆ ในเรื่องของนโยบายหลักการ เป็นนามธรรมมากขนาดนั้น แต่ว่าอยากที่จะยกเอาโครงการต่างๆนะคะ ที่เคยทำแล้วในอดีตด้วยนะคะ เพื่อมาให้รัฐบาลถอดบทเรียนว่าไม่ควรทำซ้ำแบบเดิมอีกนะคะ โครงการเหล่านั้นก็จะมีปัญหาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน การที่มีการแก้ไขสัญญาถูกทิ้งร้างนะคะ หรือว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์จริง อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็น่าจะทำให้ประชาชนติดตามการอภิปรายงบประมาณครั้งนี้ได้สนุกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ธีมเรื่องช่วยรัฐบาลหาเงินเนี่ยไม่ใจดีกับรัฐบาลเกินไปใช่ไหมหัวข้อ
จริงๆเดี๋ยวรอฟังดูก็จะรู้ว่าไม่ได้มาจากการใจดีค่ะ ที่เราต้องมาช่วยรัฐบาลหาเงินทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นเพราะความผิดพลาด 2 ปีติดของการจัดงบประมาณของรัฐบาลที่ผ่านมา โดยภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยนี่แหละค่ะที่ใช้เงินมือเติบสุรุ่ยสุร่ายนะคะ ตั้งงบขาดดุลมาต่อเนื่องนะคะ จนวันนี้เนี่ยเราไม่มีทางออกนะคะ นอกจากว่าต้องจัดสรรงบ 69 ใหม่ ให้ดีกว่าเดิมให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะคะ ตอนนี้เนี่ยเรายังต้องมีเงื่อนไขอีกว่าเราเนี่ยจะช่วยหาเงินอย่างเต็มที่นะคะ เพราะว่าวาระหนึ่งยังตัดอะไรไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัดกันในชั้นกรรมาธิการอนุกรรมาธิการเนี่ยเราจะช่วยเต็มที่เลยนะคะ ขอให้รัฐบาลบอกมาว่าอยากให้เราตัดกี่บาทต้องใช้เงินเท่าไหร่แล้วก็อาจจะใช้เงินไปทำอะไร แน่นอนว่าฝ่ายค้านมีหน้าที่ตัดแล้วเราก็อยากตัดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการตั้งกรอบวงเงินมาให้เราเนี่ยบอกมาเลยว่าอยากได้แสนล้านเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจปี 69 2 แสนล้าน 3 แสนล้านบอกเรามาเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ที่พรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆค่ะเขาก็เน้นที่จะปกป้องงบประมาณของกระทรวงตัวเอง ปีที่แล้วเนี่ยตัดได้ไม่ถึงหมื่นล้านนะคะ บอกตรงๆนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาไปเอางบประมาณจากงบใช้หนี้ธกส.มาถึงได้ประมาณ 30,000 ล้านนะคะ ดังนั้นเนี่ยให้รัฐบาลเนี่ยช่วยตั้งเป้า เราจะได้มีขวัญและกำลังใจในการที่จะช่วยตัดงบนะคะ ปกติฝ่ายค้านเนี่ยต้องไปสู้รบกับข้าราชการประจำนะคะ ในการที่จะต้องไปขอเขาตัดงบเนี่ยมันก็สร้างศัตรูโดยที่ไม่จำเป็น แต่ว่าเราก็ทำถ้าวันนี้เนี่ยรัฐบาลเห็นตรงกับเราว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน เราจำเป็นที่จะต้องจัดงบประมาณใหม่ของปี 69 ให้เข้ากับสถานการณ์ให้สามารถที่จะสู้กับสงครามการค้าพยุงเศรษฐกิจก่อนที่จะพังได้เนี่ยให้มาร่วมมือกับเรานะคะ แล้วตั้งเป้าร่วมกันแล้วก็บอกกับเรามาว่าอยากที่จะเอาเงินไปทำอะไร เราจะได้สามารถทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ในชั้นกรรมาธิการแล้วก็อนุกรรมาธิการค่ะ